ให้กำลังใจกิ๊กรุ่งนภาโต้แซบอดีตสามี แจ้งสาเหตุที่ไม่มูฟออน สนับสนุนโดย แป้งพับออนอนง Perfect Powder แป้งนางงามผสมรองพื้น ตบ จบ สวยในครั้งเดียว ต้องแป้งพับออนอนง Perfect Powder ชาวเน็ตแห่ให้ความสนใจนะคะ หลังคุณกิ๊กรุ่งนภาโพสต์คลิปชี้แจงสาเหตุที่ไม่สามารถ มูฟออน ค่ะ หลังจากที่เลิกลากับอดีตสามีนะคะ โดยตนเผยค่ะว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้น คนกระทำกับคนถูกกระทำความรู้สึกมันต่างค่ะ คนหนึ่งตั้งใจรัก อีกคนตั้งใจหลอก เหมือนตัวคนเดียวที่ถูกกระทำจากอีกฝ่าย หากคนที่มาด่าทอเธอได้เข้าใจเรื่องการมีเมียน้อยจะเข้าใจว่าเธอรู้สึกอย่างไร และมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นค่ะ ไปรับชมคลิปกันได้เลยค่ะ
คุณแม่ คุณแม่ผัวคนดี คุณแม่ย่าโตดีอยากได้ลูกสะใภ้ดีดี <laughs> เช็คลูกชายเจ้าของก่อนค่ะอยากได้ลูกไผ่ดีแล้วลูกชายเจ้าของเนี่ยซัวคือหมานี่ค่ะ <laughs> ถูกเลี้ยงมายังไงคะเลี้ยงมาด้วยความยากลำบากทุกข์ทรมานเอาแม่กูบ่ลำบากติเลี้ยงกูมาหั่นน่ะ กูใหญ่เองติกูเกิดตามเสาไฟฟ้าจังสิบอกเติบโตตามรากผักตบจังสิบอกกูถามก่อนแม่กูไม่ได้เลี้ยงกูมาติคือสิบอกเอาดีแต่เจ้าของแต่คุณแม่ขนาดคุณแม่ยังอยากให้ผัวเลี้ยงเลยค่ะคุณแม่ขา <laughs> ต้องตอบแทนตอบแทนบุญคุณทุกอย่างจังสิบอกลูกเมียเอาไว้ที่หลังมันมาที่หลังให้มันหาอยู่หากินเองสิบอกคือสิบอกเอาดีแต่เจ้าของแต่คุณแม่คันเป็นคนดีปานนั้นคือบ่ไปบวชไปบวชวัดป่าค่ะคุณแม่ค่ะกูน่ะบ่ได้บวชดอกแต่กูสวดมึงได้ค่ะอีสันดาน
เอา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 ระบบดูดเสียงจะพังได้นี่ อีกเทื่อ
ป้าป้าฟังนะ listen now ไปเรียกอีม้ากระเป๋าแดงมาฟังด้วยค่ะ <laughs> ลูกที่มีอยู่ป้ายังไม่มีปัญญาเลี้ยงเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้ป้าจะไปสร้างครอบครัวใหม่แล้วอะ
เอาบ่ คนว่าเขาถนัดสั่งแต่ปัญหา เอาต่อต่อ
เออ เนี่ยไปเรียกอีม้ากระเป๋าแดงมาฟังนะคะ <laughs> เวลาลูกแบบเบบี้ตุ่นมึงออกมาอย่างเงี้ย <laughs> มึงจะบอกลูกมึงว่ายังไงหนูหนูเป็นลูกกี่ชู้นะลูกอะไรอย่างเงี้ยหรอตอนนั้นอะม้าอยากได้ป้าหนูแบบจนตีสั่นเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบม้ายอมทุกอย่างม้าคือผู้ทุ่มเทม้าคือผู้เสียสละอะไรอย่างเงี้ยส่วนไอ้ป้ามันจะบอกลูกมึงว่ายังไงหนูตอนนั้นน่ะแบบป้าติดมากเลยนะมุดอยู่ใน จนไม่เห็นแสงเดือนแสงตะวันเลยกว่าจะได้หนูมาอะไรอย่างนี้เหรอคะอ่ะเป็นยังไงล่ะภาคภูมิใจไหมล่ะวงตระกูลมึงอ่ะไอ้พวก
ดังๆ ขออีกเทื่อนึง
เรื่องมันจบไปแล้วไกมันแล้วแล้วไปมันคือว่ามันง่ายปานนั้นอยู่บ่คนกระทำกับคนถือกระทำความรู้สึกมันต่างกันกูจะบอกให้อืมกูนี่แหละเป็นยมทูตมารับตัวปลาม้ามึงหูอยู่บ่ไปไปไปลงนรกซะเถอะที่รักฉันจะลงโทษเธอมึงคือสภาพมึงเด้อว่าผู้นึงตั้งใจหักผู้นึงตั้งใจตัวอ้าวมันตัวกูซ้ำใดกูไม่เห็นหลักฐานย้อนหลังนี่มันกะซัวอีเมียมันอีม้านี่กะซัวมูม้าอีกมูมันอีกเออกูถามก่อนแม่มันอีกเอื้อยมันอีก แต่ละคนซัวๆทั้งนั้นเลยมาเฮ็ดซัวใส่ กูบ่ได้มีแผนสำรองไงกับกูบ่ได้มีบ่ได้มีผู้ใดสำรองไว้ไงก็กูฮักมันผู้เดียวอะแล้วบัดนี้มันเฮ็ดซัวใส่กูอะคันกูมีแผนสำรองกูมีผัวใหม่แล้วลองมึงบอกพวกที่มันว่ากูน่ะลองให้พอมึงมีเมียน้อยมึงล่ะมึงก็ไปถามแม่มึงถามความรู้สึกแม่มึงมึงเออว่ามันรู้สึกจังใดเออมันบ่ได้ง่ายปานนั้นดอกกูสิบอกให้